สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับห่างหายกันไปนานเลยกับช่องเกมไม่ได้ลงคลิปมาน่าจะหลายเดือนแล้วครับวันนี้ฮะผมอยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Brainrot Evolution ครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมอ่ะก็จะมีดิสใช่ไหมครับแล้วก็จะมีน้องๆเข้ามาสิงและน้องๆในดิสเนี่ยมันก็จะชอบมาพูดแบบทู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 ซาฮูระทาราเลโตทาลาลาบอมบาดิโนคอคดิโนชิมเปซีบานานินี่อะไรของแม่งก็ไม่รู้นะครับซึ่งผมเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วอะไรที่มันดูฟังไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยกูยิ่งชอบเลยผมก็ถามมันคืออะไรนะครับน้องก็บอกว่ามันเหมือนพวกสัตว์ประหลาดของรัสเซียพี่อะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยมากดเล่น Roblox แล้วเจอแบบนี้พอดีนะครับอันนี้ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยแต่ว่าที่เลเวลห้าเนี่ยเพราะว่าผมอ่ะได้ออนไลน์ตัวทิ้งไว้ใช่ไหมเพราะกะจะ cast เกมเนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยนะคือผมเพิ่งรู้ว่าในของรางวัลออนไลน์อ่ะมันมี เอ็กซ์ พี ให้ด้วยนะครับมันก็เลยได้เป็นเลเวลห้ามาถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อผมให้ดู login รายวันเลยเห็นปะเนี่ย day one ของจริงนะเพิ่งเล่นวันแรกจริงนะครับแล้วก็มันจะมีพวกแพ็ค starter ที่หายไปแล้วก็ตอนนี้ผมได้เติมพวกคูณไว้แล้ว วี ไอ พี Game Pass อะตอนแรกก็กะจะเติมนะแต่เห็นมันไม่มีคูณ อี เอ็กซ์ พี ก็เลยไม่เอานะครับเพราะว่าถ้าแค่คูณ damage อะเราเติมเงินยัดสัตว์เลี้ยงเอาก็ได้ไงมันไม่ใช่ปัญหาทุกคนคงรู้อยู่แล้วใช่ปะแล้วก็ตรงนี้เป็น trick ไว้เผื่อให้เพื่อนๆเลยนะครับถ้าสมมติแบบใครมีเวลาเหลืออยู่ยังไม่อยากรีบเล่นในทันทีเนี่ยผมแนะนำ login ออนไลน์ให้ครบก็ได้นะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่มันแจกจากออนไลน์มันก็ให้เยอะอยู่เว้ยอันไหนเดี๋ยวผมให้ดูเห็นปะบวกตั้งหนึ่งร้อยสามสิบห้าเยอะนะเว้ยซึ่งเชื่อผมเถอะครับไปนั่งเปิดไข่อะแม่งได้ไม่เยอะเท่านี้หรอกแล้วก็ตอนแรกนะผมกะจะเติมอัดเยอะมากกว่านี้เว้ยแต่ว่าหลังจากที่ผมไปดูคลิปพวกใส่โค้ดอะผมเจอคำว่าโค้ด ไอ ทู perfect วัน เพื่อนๆใส่โค้ดตามนี้ได้เลยนะแต่ว่าถ้าลบคำว่าหนึ่งออกเหลือ ไอ ทู perfect อะแม่งชัดเลยครับเจ้าของเดียวกันกับ map Pull a Sword หรือดึงดาบ Simulator นั่นเอง map นี้แม่งกินตังค์ชิบหายผมหมดไปเป็นหมื่นเลยเพราะงั้นเดี๋ยวผมขอคิดดูอีกทีนึงก็แล้วกันนะว่าผมควรจะเติมและเล่น map นี้ยาวหรือเปล่านะเพราะมันเป็น map กระแสด้วยไงโอ้โหคือไอ้ map ดึงดาบอะสมัยก่อนแม่งแดกตังค์จริงถามว่าสมัยนี้ยังแดกอยู่ <laughs> ก็ยังแดกอยู่นะครับผมก็เลยเผาๆเลยนะโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันดีกว่าครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เรากด auto click แล้วก็ตีพวกผลไม้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะเพื่อ up level ของตัวเราเว้ยแล้วเราเนี่ยก็จะกลายเป็นพวกสัตว์ประหลาดครับโดยในหน้าสัตว์ประหลาดเนี่ยมันก็จะมีตามเลเวลนะเนี่ยอย่างอันนี้ก็เป็นทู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 ซาฮูเรตัวต่อมาก็เป็นปลาฉลามครับทาราเลโรทาราลาบอมบาดิโนคอโคดิโรชิมเปซินีบานานินีอู้บริมบริมพัทพิมเนี่ยวิธีการเล่นแม่งก็แค่นี้เลยนะครับง่ายๆอ่ะอันนี้ก็คือตัวล่าสุดที่ผมมีนะแต่ว่าเพื่อทำให้เราไปไวขึ้นครับผมว่ามันต้องมีการเติมอะไรเพิ่มอีกสักหน่อยนะหลังจากที่ผมได้ลองคิดดูแล้วนะครับแพ็คที่คุ้มที่สุดเนี่ยก็คือแพ็ค Exclusive Pack แพ็คนี้แน่นอนครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเติมเลยนะเพราะว่าแพ็คนี้เนี่ยมันใช้พวกสัตว์ โอ พี เว้ยแพ็คอื่นอ่ะไม่มีแพ็คไหนคุ้มเท่านี้แล้วนะยกเว้นไอ้พวก game pass อะ game pass เติมได้นะครับสำหรับงบใน map เนี้ยผมขออั้นไว้ที่ห้าร้อย Robux ก่อนก็แล้วกันนะครับไม่อยากให้เกินนี้นะเพราะว่า map เนี้ยมันเจ้าของเดียวกันกับ map ดึงดาบไหมครับมันกินตังค์ มาครับได้ของไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากด Potion อี เอ็กซ์ พี กับ Potion Win นะครับและเริ่มเล่นได้เลยนะ เฮ้ย อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมาอยู่ หุ้ยแปลงร่างแล้วเป็นอูดิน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 ดันอันนี้เหมือนเป็นส้มพระเจ้าวะถ้าผมจำไม่ผิดนะแบบเหมือนคนไม่เคารพบูชาป่ะเหมือนมันจะมีเนื้อเรื่องของมันด้วยนะเว้ยเห็นมันเบียวๆโง่ๆอย่างเงี้ย ลีลีลีลาลีลาอุ้ยเป็นช้างอุ้ยขึ้น achievement อะไรด้วยวะอ๋อนี่นี่มีบอสเหมือนกันอันนี้อะไรอะซื้อเพชรโอเคไม่เป็นไรตบก่อนโอ้โห damage แรงมากนี่สินะพลังของ Robux แล้วประตูนี่อะไรเนี่ยอ๋อสามารถออกไปได้ก็คือหลังจากเวลแปดนะเราใกล้เวลแปดแล้วอีกนิดเดียวเอีย อีกนิดเดียวเราจะเป็นตัวอะไรอ่ะดูจากรูปร่างแล้วหน้าตาเหมือนนกเลยว่ะปิปีป๊อปป่าปิโปเปเป้ไอไอตีนไม่สมส่วน <laughs> โอเคครับเราเข้าประตูต่อมาแล้วนะเมืองอะไรเนี่ย Brainrot City อืมปิ๊บโอ้โหขึ้นเลยบอมบอมบินีกูซินี่ไอ้กูเติมเยอะเกินไปปะวะเนี่ยไอ้ทำไมเวลมันขึ้นไวจังวะ เฮ้ยทุกคนเวลมันไปไวมากอ่ะอย่าบอกนะว่าผมจะ end game ได้ในคลิปนี้เลยอ่ะโอ้โหมีสิทธิ์สูงแล้วเนี่ยนี่ตีน็อกเลดแพนด้าก่อนหุ้ยร่างนี้ผมรู้จักแบริลีนาคาปูชินาเป็นผู้หญิงนะครับเป็นแบบเออโอ้ยร่างต่อไปแล้วบอนเนคาแอมบาราลูอันนี้อะไรกล่องฟรีโอเครับกล่องฟรีเอาเขามีลูกศรให้เราไปไหนด้วยอ่ะ อันนี้เพิ่มโชค rebirth one โอ้โห โอ้โห ชัดเลยใครเล่นแบบดึงดาบมาหรือไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะผมแนะนำถ้ามันมีระบบ rebirth คุณต้อง rebirth นะอย่าฝืนกฎธรรมชาตินี้เด็ดขาดนะครับเพราะถ้าเกิดคุณไม่ rebirth อะคุณเล่นต่อไม่ได้จริงนะเว้ย อี เอ็กซ์ พี มันไม่ขึ้นส่วนใหญ่ rebirth อะมันจะเพิ่มแบบเพิ่ม damage ไม่ก็เพิ่มตัวคูณ อี เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนั้นนะอันนี้กูกลับไปตุงตุงเลยปะเนี่ย โอ้ใช่จริงด้วยกูกลับมาตุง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 ซาฮูเรอเลย อ่ะอันนี้เห็นปะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ strength แล้วก็คูณสอง อี เอ็กซ์ พี นะครับเอาแล้วก็มี quest ใหม่มาด้วยเป็น Daily Quest อ๋อเหมือนบังคับ rebirth แหละครับผมแล้วก็จะได้ quest ประจำวันนะได้พวก อี เอ็กซ์ พี ได้ถ้วยรางวัลแล้วก็นี่ได้น้ำยาด้วยโหน้ำยาเร่งเลเวลนี่แม่งแบบสำคัญจริงนะสำหรับเกมแบบนี้นะไอเกมนี้มันกินกับเวลาชีวิตที่แบบต้องใช้เงินซื้อเวลาเนี่ยอืมอุ้ยตีปุ๊บแปลงร่างออกไปเลยทาลาเลโลทาลาลาอุ้ยบอมบาริโนโคโคดิโล เชี่ยกูเบียว <laughs> ตีน้องวัวเชี่ยพริมบิมพระพิม อุ้ยอันนี้แบบเวลขึ้นรัวขึ้นรัวมาก โอ้โห อี พี แม่งคูณหนักจัดเลยเนี่ย อืมโอ้โหกลายร่างเป็นอูดินดินดันแล้วนะครับอุ้ยโอ้โหกลายเป็นน้องช้างต่อเลยทาลิลิลาลิลากูอ่านมั่วหมดแล้วนาทีนี้แม่งไวจัด ลองตบน้องช้างดีเวลขึ้นเลยปะ โอ้โหกลายเป็นไอ้ไอ้นี่เลยไอ้ไอ้นกพิราบตีนไม่เท่ากันนะป๊อปเป้ป๊อปเป้อ่านี้ว่าจะซื้ออยู่อ่าเพิ่ม damage ถาวรนะครับยี่สิบเพชรแต่ว่า อี เอ็กซ์ พี มันขึ้นไวเกินไปวะเนี่ยแป๊บเดียวผมกลับมาที่เป็นไอ้ไอ้กบละเฮ้ยล่างต่อไปคาวิลิโนชิคิชิโนโอ้ยเป็นเป็นแบบเขาเรียกวัวหัวค้อนใช่ปะ ตีถังขยะอืมเฮ้ยกลายเป็นวัวจักรวาลลาวะขาซาทูโนซาตูนิตา อืมโอ้ยแต่ อี เอ็กซ์ พี เริ่มช้าละเริ่มช้าละเริ่มช้าอ๋อไม่ไม่ช้าแล้วไม่ช้าโอ้โหตีบอสขึ้นไวมาก ตีบอสขึ้นไวมากครับอ้าวอ้าวทำไมมันทะลุถังขยะมาวะ หุ้ยแต่ตีบอส อี เอ็กซ์ พี ดีอยู่เนี่ย แต่บอสมันจะเกิดหรือยังเนี่ยมันยังไม่เกิดมันมีเวลาเกิดอยู่นะ จะเวลสิบสี่แล้วทุกคน แกงกาซิลิทูราลาอุ้ยอุ้ยโอ้โหขวาตายซ้ายสลบอืมอืมชอบว่ะ <laughs> กูชอบไอ้ยีราฟส้มนี่ว่ะ อืมมาดิมาดิโอ้โหดอกเดียวบอสเอ้ยเอ้ยแต่แต่ว่าเริ่มขึ้นช้าแล้วนะเริ่มช้าแบบช้าเห็นได้ชัดแล้วนะปกติมันไหลโฟมากกว่านี้นะเว้ยโอ้ต่อยตั้งนานในที่สุดจะเวลสิบห้าแล้วทุกคนเราจะได้รู้แล้วว่าตัวต่อไปเป็นตัวอะไรนะฮะ บอสตัวนี้น่าจะเวลสิบห้าแล้วไหมอืมเรียบร้อยแลคคูนี่วอเทอร์เมรุนี่อ่าเป็นแบบแลคคูนกับแตงโมเวลสิบห้าเราไปด่านถัดไปได้แล้วนะครับมาเดี๋ยวเราเข้าไปด่านถัดไปเลย ลาลิล่า Desert ก็คือเอ่อทะเลทรายลาลิล่าไหมเป็นเป็นของแบบไอ้พวกต้นกระบองเพชรไอ้พวกช้างไหมชื่อคุ้นๆจังวะ เอ้าผมเข้า map ทะเลทรายไปแล้วไม่ใช่หรอดูเหมือนว่าเมื่อกี้เกมจะเอ๋อไปแป๊บหนึ่งนะครับจู่ๆย้อนกลับไป map เดิมเฉยเลยโอ้โห อี พี ขึ้นช้าจริงว่ะ โอ้โหนี่ขนาด map ที่มันตรงตัวกับมันแล้วนะโอ้โหเอาเท่าไหร่อ่ะสองล้าน billion โอ้โห อี พี มึงขอเยอะจังวะเดี๋ยวผมลองไปตีแบบมอนแบบไกลๆอ่ะมอนบอสบอสหน่อยไหมเอ้ยอันนี้ร้านอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้อันนี้เราก็ตีเริ่มเริ่มเริ่มไม่ดอกอ้าแต่ อี เอ็กซ์ พี เยอะอยู่ ร้านขายอะไรครับเนี่ยอ๋อขายกล่อง โอ้แต่กล่องที่ดีที่สุดมันก็ต้องกล่องห้าร้อยเพชรไหมแต่ประเด็นคือตอนนี้เรามีเจ็ดสิบเก้า <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวฟาร์มกันยาวๆเลยแล้วกันอ่าเวลสิบหกเราจะกลายเป็นฮิปโปต้นกระบองเพชรนะครับ ตัวอะไรวะเนี่ยแคปโปสปาเกตตี้มิสติโกโอ้เหมือนเขาเรียกอะไรแพะไส้เดือนดินปะอ๋อเวลสิบแปดเราจะเป็นน้องเพนกวินครับผมเพนกูนี่โคคูซิโน่เฮ้ยน่ารักอะ น่ารักตอนนี้จุดฟาร์มเวลหลักของผมคือไอ้บอสตัวนี้เลยนะครับโคโคฟันโตเอเลเฟนโตเอเอเลฟันโตนะครับโอ้โห ทุกคนจากสิบแปดมาสิบเก้าเกือบชั่วโมงโอ้โหไม่ขอสามทีเพื่อไปเวลยี่สิบพระเจ้ามึงบ้าไปแล้วปะเนี่ยทำไมหน่วยมึงขึ้นโหดเรื่อยๆเลยวะ อืม เวลเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอ้โห ไอ้ ยังเวลยี่สิบเท่าเดิมอยู่เหรอวะเนี่ย แม่งเอ้ย แป๊บนึงนะครับทุกคนผมเพิ่งตื่นเดี๋ยวผมขอไปล้างหน้าแป๊บนึง โอเคครับก็สรุปเมื่อวานคร่าวๆนะก็คือมันใช้เวลาจากเวลสิบเก้ามาเวลยี่สิบอะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงมันไม่ได้เยอะเว้ยผมเสร็จไปประมาณตอนตีหนึ่งมั้งผมก็เลยปล่อยบอททิ้งไว้นะครับตอนที่อัดช่วง footage นี้อยู่เนี่ยก็ราวๆเกือบๆสิบโมงแล้วนะครับเก้าโมงกว่าผ่านมาประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงได้ถ้าแบบตีอย่างต่ำเต็มที่อะไรแบบนี้เนาะก็คือ อี เอ็กซ์ พี ไม่ไปไหนเลยนะครับสังเกตเห็นปะจากเวลยี่สิบไปเวลยี่สิบเอ็ดแม่งขอ ห้า คิว เอ เอาเป็นว่าจากคนที่เล่น map ดึงดาบมาก่อนนะครับอันนี้ผมอยากจะบอกเพื่อนว่าถ้าสมมติมันตันที่เวลยี่สิบเนี่ยคือพอหรือจริงๆตันที่เวลสิบเก้าก็ได้ครับพักไปก่อนเดี๋ยวพอ map หน้ามันอัปเดตมาผมคิดว่าค่าตัว เอ็กซ์ พี อ่ะมันน่าจะลดลงกว่านี้เหมือนกับตอนที่ผมเล่นดึงดาบครั้งแรกๆอ่ะอันนี้มันน่าจะเป็น map ใหม่อยู่มันยังคิดไม่ได้ว่าแบบจะเอาตัวอะไรใส่เข้ามาแทนค่า เอ็กซ์ พี มันก็เลยดันให้สูงไว้ก่อนนะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยว patch หน้าที่อัพมาเนี่ยมันน่าจะโอเคขึ้นเองครับแปลว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่